สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการขนเอ่อเป็นเศษหญ้านะคะ เศษหญ้าแห้งเราจะเอาไปเติมกับ แปลงบวบของเรานะคะ แล้วก็เติมชั้นดินให้เขาด้วยค่ะ อันนี้เป็นเศษหญ้าป่นที่ตัดได้จากในสนามนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ดี เติมเศษหญ้ารองพื้นก่อน หญ้าตัวนี้แห้งและป่นดีแล้วเราจะใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเป็นชั้นวัสดุทับถมเสร็จแล้วก็เราเอาดินผสมแกลบเราก็จะใช้เลยนะคะ ทับถมไปให้เขาเลย เขาจะได้กินเป็นปุ๋ย พืชจะได้อวบงาม วันนี้เราเตรียมปุ๋ยจากเศษอาหารนะคะทุกคน เศษอาหารที่ทานเหลือแล้วนะ นี่ นี่ แล้วเราจะมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็ ราดลงไปตรงนี้ แล้วก็ผสมราดลงไปที่แปลงนี้นะคะ แล้วก็ผสมเป็นชั้นวัสดุนะคะ ผสมน้ำก่อนให้เขาแบบว่าไม่เข้มข้นเกินเนาะ เทผสม มีทั้งข้าว มีทั้งปลา มีข้าว มีปลา มี ผักผลไม้ต่างๆนะคะ อะโวคาโด <laughs> ทุกอย่างที่เรากินแล้วนะคะ ทุกคนรวมอยู่ในนี้ กับข้าวกับปลา อะโวคาโดเป็นลูกเลยนะทุกคนนะจะบอกว่าเก็บแล้วลืม อยู่ในตู้เย็น เก็บแล้วลืมไม่ได้เอามากิน ก็จะเป็นปุ๋ย ให้น้องผัก อืมเราเติมน้ำไปเลยจ้า เพื่อให้ได้ปริมาณด้วย จะลดได้ทั่วๆ ลดไปเลย อะโวคาโดเป็นลูกๆเลยนะทุกคนนี่ ปุ๋ยชั้นยอด แครอทแครอทเศษข้าวก็คือได้หมดเลยนะคะ หัวปลา หัวปลาก็มีนะ เนื้อหมู เปลือกกล้วย โอ้ยคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมันครบห้าหมู่แน่นอนนะคะ <laughs> คนกินไงผักกินอย่างนั้นนะคะ ขนมก็มีนะทุกคนนะ มดกินหมดพอดี <laughs> เศษน้ำที่ไหลลงไปตาม ตาม อ่า ตรงเนี้ย พืชก็ได้รับนะคะ องุ่นที่เขามีรากลงดินก็คือเขาก็ได้รับเหมือนกัน เขาก็ดูดซึมลงไปกินเองได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยแค่เพียงอาหารเสริมเขานะคะ ไม่ใช่อาหารหลักนะ อาหารหลักเราก็มีพวก มูลวัวก็มีให้นะคะ น้ำหมักปุ๋ยหมัก ชีวภาพปุ๋ยหมักเศษอาหารเศษพืชอะไรเงี้ยเราก็มีให้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ด้วย ไม่ได้ใส่แค่อันนี้อย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้ก็คือประหยัดต้นทุน เราใช้ของที่เหลือใช้ในครัวค่ะ จะได้ไม่ทิ้ง เราเอามาเป็นปุ๋ยได้ นี่ เหมือนน้ำซาวข้าวเลย เดี๋ยวไปเอาหญ้ามาเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาใบก้ามปูนะคะทุกคน นี่ทุกคนก้าหญ้าที่ตัดมาเป็นปุ๋ยพอดี ตัดหญ้าบริเวณหน้าสวนนะคะ เอามาคลุม ให้หมาเขาคุยกินยากหน่อย นะคะเป็นปุ๋ยที่สดไปได้ในตัว เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมหญ้า เดี๋ยวเราก็จะเอา ที่เราที่เราหมักดินไว้นะคะ ผสมดินไว้เอามาเทลงตรงนี้ ที่เหลือจากนี้บวบคาดว่าบวบเขาจะเติบโตแข็งแรงดี แล้วก็ด้านล่างจะได้ปลูกผักอย่างอื่นต่อได้นะคะ อุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นเศษ จากปูป่นนะคะทุกคนนี่ เปลือกปูป่น กระดองปู ตากแห้ง มีขี้วัวอยู่เหรอ เต็มเลยเหรอ วัวยังไม่มาเดี๋ยวไปเอาขี้วัวสักหนึ่งถังก่อน เดี๋ยวเราไปเอามูลวัวจากในคอกของอาก่อนนะคะทุกคนนี่อยู่ด้านหน้าบ้านเรานี่เองค่ะวัวยังไม่มาต้องไปขโมยขี้วัวเขาก่อน นี่เลยค่ะทุกคนมูลวัว เราไปเอามูลวัวมา วัวก็เข้าคอกพอดีนะคะ หลังจากที่อาเขาเอาวัวไปอยู่ที่ทุ่งนานานเป็นเดือนนะคะ พวกเราไม่ได้ใช้ อ่ามูลวัวเลย เพราะว่า เขาเป็นดินแล้วก็แข็ง มูลวัวนี่คือขึ้นสูงเป็นหัวเท่าหัวเข่าเลยค่ะ เป็นน้ำอยู่ข้างล่างแต่ข้างบนแข็ง ทีนี้มีวัวเข้ามาอยู่ในคอกแล้ว วัวก็ขี้วัวก็ร่วนซุยดีค่ะทุกคนนี่ แล้วเราก็ใช้มูลวัว ทับถมไปเลยอีกหนึ่งชั้นบางๆ พอได้เป็นฝุ่นเป็นผงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเอามาใหม่ มูลวัวก็ไม่ต้องซื้ออีกต่อไป เดี๋ยวเทใส่กระมังดีกว่า เทใส่กระมังจะได้ใช้งานง่าย ให้เหมือนกันนะคะ นี่ เราได้มาถังเดียวเราก็ใช้ให้คุ้มค่าหน่อย แต่เราเอามาถังใหญ่ ซึ่งแบ่งได้สองกะละมัง ผักเราก็จะได้งามๆค่ะทุกคน ดินไม่พอเดี๋ยวเติมดินปรุงดินเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้เราซื้อมาเป็นดินชีวภาพนะคะทุกคน เป็นดินชีวภาพ น่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพผสม อ่า ปุ๋ยคอกแล้วก็ ดิน แล้วก็มีเศษฟางนะคะ ฟางแห้ง ดินดำปิดปีเลยทุกคน มีกลิ่นของน้ำหมักชีวภาพด้วย
Just put things around again. Make it all around of their top. Have to make something into not the top. And get food and get น้ำ and get rest clean. And let's try to go.
ปุ๋ยคอกซะส่วนใหญ่เลยนะคะทุกคน เป็นปุ๋ยคอกล้วนเลยนะเนี่ย มีดินแค่นิดหน่อยเองอะน่าจะเป็นดินหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่
ทำซับหน่อย
เติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปด้วย เรามีเปลือกปูตากแห้งนะคะ อ่า ฉันจะโตวันโตคืน เดี๋ยวเราจะเอา อ่า ผักต้นเตี้ยๆนะคะ เอามาปลูกใต้ค้างบวบค่ะ แล้วเราจะเพาะผักแล้วก็มาปลูกตรงนี้ ทำผักผสมผสานค่ะ เผลอๆก็จะเป็นแปลงกวางตุ้งไปด้วยเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งกวางตุ้ง ฝั่งหนึ่งผักกาดห่อเขาผักกาดขาวโอเคนะคะ นี่เลย ใส่ไปกับบวบด้วยเลย
What is that one pumpkin or how many pumpkin is one? No, one one pumpkin seed and three, three, four pumpkin seed and one.
น้องสาวกับหลานน้อยของเราก็ทำคลิปอยู่ทางด้านข้างนะคะ แปลงเขาอยู่ข้างๆเราเลย <laughs> ก็จะมีเสียงเล็ดลอดหน่อยนะคะทุกคน
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตสวนให้ชมต่อไปนะคะทุกคน ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เติมดินไปแล้ว บวบเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ จะเติบโตขึ้นดีไหม ส่วนเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่า พรุ่งนี้เราอาจจะมาปลูกไม่ได้ ปลูกผักไม่ได้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสวนที่เราจะไปเอาผักมาปลูกนะคะ เป็นผักกาดหอมแล้วก็ อ่า ผักกวางตุ้งนะคะทุกคน แต่ถ้าเขาสามารถปลูกได้พรุ่งนี้เราจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ ปลูกข้างล่างไปเลย โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ BannSaendeeGarden ค่ะ